สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับพระคาถาพระขาวามวดีพระคาถานี้มีพุทธคุณหรืออิทธิคุณทางด้านโชคลาภเงินทองนะครับโดยปกติแล้วจะสวดคู่กันกับพระคาถาสิวลีหรือพระคาถาฉิมพีนั่นเองนะครับโดยเคดการสวดนะครับจะสวดเจ็ดจบ หรือ7จรอบนะครับแล้วตามด้วยพระคาถาศิวลีนั่นเองนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเนื้อหาของพระคาถานี้กันนะครับเป็นพระคาถาดีนะครับที่ให้พุทธคุณอิทธิคุณนะครับทางด้านโชคลาภนะครับใครที่มีปัญหาด้านเงินทองอยู่ลองเอาพระคาถานี้ไปสวดสาธยายดูนะครับแล้วดูผลที่ตามมากันนะครับผม ใครที่สวดแล้วนะครับมีผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆน,นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับผมามาดูวิธีการสวดก่อนนะครับผมแล้วก็เนื้อหาของพระคาถานี้ก่อนอื่นนะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยนะโมสามจบนะครับแล้วตามด้วยเนื้อหามาดูเนื้อหากันนะครับผม จะเริ่มต้นด้วยคำว่าธรรมจักรกังปะทังสุตตวาพุทธนิตตวาอัตังปะทังสันติเกอะระหาโลเกโลกานังหิตะการนาพันเตขะวัมปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมะปุตโตมหาเถโลอะระหเศรษฐโก โมนินัติเถโลสโมอินทักขันทพ,พาอสุราเทวาสโกพมมาพิปูชิโตนะโมพุทธสะขวัมปัสสะนะโมธรรมสะขวัมปัสสะนะโมสังคัสสขวัมปัสสะสุขาสุขาวังธรรมังธรรมะจักกังปะวังวัง นี่ก็จะเป็นการสวดพระคาถาหนึ่งจบนะครับหรือว่า1รอบนั่นเองนะครับโดยเคดการสวดนะครับเราจะสวดทั้งหมด7จบหรือ7รอบนะครับต่อไปนะครับผมก็จะสวดเต็มสูตรนะครับคือเริ่มต้นตั้งแต่นะโมนะครับแล้วก็สวดเนื้อหาหรือสาธยายาพระคาถาบทนี้ 7. จบ7รอบนั่นเองนะครับโอเคเริ่มต้นกันเลยนะครับนะโมตัสสะพระคะววโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทะธะธัมมะจักกังปัทังสุตตวาพุทธะนิตตวาอตตังปัทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตกาลนาพันเตขวามปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมะพุโตมหาเทโลอระโหเศทโกมุนินัติเทโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโปพมมาพิภูชิตโตนโะมพุทธัสสะขะวามปัสสะ นโมธรรมสสะขวามปัตตสะนโมสังคัสสะขวามปัตตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมะจักกังปะวัลังวะพลังธรรมะจักกังปะทังสุต,ตวาพุทธะนิตวาอตตังปะทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตกาลนาพันเตขวามปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมะปุตโตมหาเถโลอระ,ะโหเศรษโกมุนินัติเถโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโกพมมาพิภูชิตโตนะโมพุทธัสสะขะวามปัสสะ นโมธรรมสสะขวามปัตตสะนโมสังคัสสะขวามปัตตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมะจักกังปะวัลังวะพังธรรมะจักกังปะทังสุตวาพุทธะนิตวาอตตังปะทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตกาลนาพันเตขวาวมปตินามติสุโลเกสุปาคโตพมมพัปุโตมหาเทโลอระ,ะโหเศรษโกมุนินัติเทโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโปพมมาพิปูชิตโตนะโมพุทธัสสะขวาวมปตัสสะ นโมธรรมสสะขวามปตสะนะโมสังคัสสะขวามปตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมะจักกังปะวัลังวะพังธรรมะจักกังปะทังสุตตวาพุทธะนิตตวาอตตังปะทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตตกาลนาพันเตขวัมปตินามติสุโลเกสุปาะโตพมมพุโตมหาเทโลอระ,ะ,ะโหเศทโกมุนินัติเทโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโกพมมาพิภูชิตโตนโะมะพุทธสสะขวัมปัสสะนโะมะธรรมัสสะ ขวัมปัตสะนโมสังคัสสะขวัมปัตตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมะจักกังปะวัลังวะลังธรรมะจักกังปะทังสุตตวาพุทธะนิตตวาอตตังปะทงังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง หิตตกาลนาพันเตขวาวมปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมพุตโตมหาเทโลอัลหูเศรษโกมุนินัติเทโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโกพมมาพิภูชิตโตนะโมพุทธสสะขวาวัมปัสสะ นโมธรรมมัสสะขวามปัตสะนโมสังคัสสะขวามปัตตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมมจัก,กังปะวะลังวะพังธรรมมจัก,กังปะทังสุตวาพุทธะนิตวาอตตังปะทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตกาลนาพันเตขวามปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมะปุโตมะหาเถโลอระ,ะโหเศทโกมุนินัติเถโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโกพมมาพิภูชิตโตนะโมะพุทธสสคขวามปัสสะนะโมะธรรมัสะ ขวามปัตสะนโมสังคัสสะขวามปัตตสะสุขาสุขาวลังธรรมังธรรมะจักกังปะว,งวะลังวะลังธรรมะจักกังปะทังสุตตวาพุทธะนิตตวาอตตังปะทังสันติเกอระหาโลเกโลกานัง อิตกาลนาพันเตขะวามปตินามติสุโลเกสุปากโตพมมพัปุตโตมหาเทโลอระ,ะหูเศทโกมุนินัติเทโลสโมอินทคันทภาอัสุลาเทวาสกโกพมมาพิปูชิตโตนะโมพุทธัสสะขวัมปัสสะ นโมธรรมมัสสะขาวามปัสสะนโมสังคัสะขาวามปัสสะสุขาสุขาวะรังธรรม,มังธรรมมรจาจักกังปะวะรังวะรังนี่ก็จะเป็นเนื้อหาของพระคาถาพระขวามวดีนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปฝึกท่องจนขึ้นใจนะครับแล้วก็สวดบริกรรมนะครับ ให้ได้ตามคาบหรือตามรอบนะครับที่คณาจารย์ท่านได้แนะนำนะครับแล้วก็รอสังเกตดูนะครับผลที่จะตามมานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ